กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเมนู วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูชาไทยนะครับ ชาไทยหวานน้อยนะครับเป็นเมนูที่ เป็น signature หรือว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมนะครับ การชงชานะครับก็จะใส่น้ำร้อนนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าน้ำร้อนจะช่วยในเรื่องของ ทำให้ชา ไหลผ่านแล้วก็มีความเข้มข้นนะครับเน้นย้ำเลยนะครับว่าเข้มข้น แต่รสชาติของชานะครับขนาด ขณะที่ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้ผมยังได้กลิ่น หอมของชามาเลยนะครับ ก็เทกลับไปกลับมาครับ หอมมากเลยนะครับสำหรับชาไทย ชาไทยก็จะมี หลากหลายนะครับแต่ว่า สำหรับ ร้านนี้เราเน้นเรื่องของความ รสชาติของชานะครับเข้มข้นนะครับ หลังจากที่ชักไปแล้ว สองสาม รอบก็จะทำการบีบคั้นเอาน้ำนะครับ ความเข้มข้นก็จะอยู่ตรงนี้แหละ หลังจากที่ บีบได้นิดหน่อยเราก็จะ มีส่วนผสมนะครับเครื่องปรุงนะครับ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น Coffee Mate นะครับหนึ่งช้อนตวงใส่เข้าไปพูนๆเลยนะครับ น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะไม่เหมือนกับน้ำตาลทรายขาวนะครับส่วนมากแล้วจะนิยมใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ พอได้ส่วนผสมเราไปก็จะทำการคน นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ครับ อันนี้เป็นสูตรตายตัวของทางร้านเลยนะครับ standard อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไป ขั้นตอนก็ ง่ายๆครับ
สี่สามสิบ
หลังจากใส่นมข้นหวานก็จะเป็นนมข้นจืดนะครับนมจืด ปริมาณเท่ากันครับ สามสิบมิลลิลิตร ปกติแล้ว หวานน้อยเราจะใส่น้ำตาลให้น้อยลงนะครับ แต่ความเข้มข้นของ นมเราก็ยังใส่เท่าเดิมครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ขั้นตอนง่ายนิดเดียวนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ได้รับความนิยม ค่อนข้างที่จะเป็น ที่นิยมชื่นชอบนะครับ อันนี้ใส่ถุงนะครับ ยี่สิบห้าบาทครับ ไม่แพงนะครับ ราคานี้ พอฟังนะครับ หากินง่ายนะครับ สำหรับเมนู ชาไทยหวานน้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ
ก็นี่น้ำร้อนร้อยเอ็มแอล
โอเคนะครับสำหรับเมนูต่อไป อันนี้เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่หลายๆคนจะชื่นชอบนะครับ โกโก้นะครับ เราจัดให้แบบ จูใจไปเลยนะครับสำหรับโกโก้โกโก้หวานมันนะครับ ส่วนผสมก็จะแตกต่างจาก กลุ่มที่เป็น กาแฟนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือน้ำร้อนนะครับจะใช้น้ำร้อน เป็นตัวชูโรงเลยนะครับเติมน้ำร้อนเข้าไปคนให้เข้ากันครับ การคนก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับใช้เวลานิดนึงเพราะว่าผงโกโก้นะครับจะต้อง ใช้ความร้อน เข้าช่วยนะครับเดี๋ยวคนให้เข้ากันครับ ในระหว่างที่ ชงโกโก้นะครับเราก็มาดูบรรยากาศสองข้างทางครับ ทำเลก็ติดถนนใหญ่นะครับ รถผ่านไปผ่านมานะครับ ดีทีเดียวนะครับ หลังจากที่ คนผสมให้เข้ากันนะครับก็จะใส่ คอฟฟี่เมทลงไปนะครับ น้ำตาลทรายแดงเหมือนเดิมครับ ได้กลิ่นของโกโก้นะครับโดนน้ำร้อนอู้หอมนะครับหวานมันนะครับเมนูนี้จำไว้ว่าหวานมัน คนให้เข้ากันครับ สังเกตได้ว่าเราจะไม่เติมน้ำร้อนอีกนะครับเพราะว่าหากเติมน้ำร้อนเข้าไปอีกจะทำให้ส่วนผสมค่อนข้างที่จะ ขาดความเข้มข้นครับก็จะคนให้เข้ากัน เป็นเป็นนมข้นหวานครับ สามสิบมิลลิลิตร จะไม่ ลดปริมาณของ นมข้นหวานนะครับ ต่อไปนมข้นนมจืด สามสิบมิลลิลิตร มาแล้วกลิ่นนะครับกลิ่นมาเลยนะครับอืม สบอสบอจะแก้ว โกโก้หวานมันครับ คนให้เข้ากัน เมนูนี้ จะใส่ถุงเหมือนเดิมครับ เป็นการสั่ง ผ่านการจัดส่ง Delivery นะครับ ใช้เวลาในการขนส่งจะไม่ผสมน้ำเลยนะครับก็น้ำแข็งก็ค่อยแยกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น หลายๆที่เขาจะทำเหมือนกันนะครับก็คือจะใส่ถุงแล้วก็ค่อยไปผสมน้ำแข็งอีกทีนึงนะครับกินตอนไหนก็สะดวกตอนนั้นครับสำหรับเมนู น้ำชงแบบนี้โกโก้หวานมัน สำหรับ เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับ เป็นเมนูที่ให้ความ เข้มข้นหวานมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้โกโก้หวานมันครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้ใส่ถุงแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือหวานน้อยเราจะไม่ผสมกันครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับ